นี่ค่ะ ข้าวแกงบุฟเฟ่ไม่ต้องอิ่มอะไรนะไม่อิ่มไม่ต้องลุก by เจ๊อะไรอ่ะเจ๊นี่เหรอ อ๋อโอเค วันนี้เรามากินบุฟเฟ่แถวบ้านเรานะคะ69 บาท อยู่ซอยวัดกู้ สุขาประชาสรรค์ วันซอยเท่าไหร่นะ56เอ้ย46เนาะ เออ ขออนุญาตถ่ายหน่อยเนาะ
ได้เลยครับ
กับข้าวนี่ออกกี่โมงคะ เริ่มกี่โมง
นี่อะไรเนี่ย
ผัดอันนี้ผัด ปลาดุกค่ะ
6 โมงเช้าเหรอคะ
เอาอันไหน
อย่างละหน่อย
เอาอย่างละหน่อย
7 โมง อ๋อเริ่มตั้งแต่7 โมง
อะไรนะคะ อันไหนดีคะ
นู่นจานอยู่โต๊ะ จานอยู่โต๊ะ
เฮ้ยนี่น่ากินเนี่ยพี่อะไรนี่น่ากินเนี่ยอันนี้อะไรนะ
แล้ว
อันนี้อะไรนะ
ผัดกากหมูจ้า
ผัดกากหมูแล้วอันนี้ล่ะคะ
ผัดเผ็ดปลาดุกจ้ะ
เดียว
ผัดเผ็ดปลาดุก
ใช่ค่ะ
อย่างละหน่อยแล้วก็
น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวก่อนเราขอถ่ายก่อน
ได้จ้าเชิญเลยค่ะพี่ขา
ชื่อร้านอะไรนะคะ
ร้านบุฟเฟ่ต์69
บุฟเฟ่ต์69อ๋ออันนี้ขนมจีนค่ะ
ขนมจีนก็มีนะจ๊ะ
อันนี้ขนมจีน
ไหนดีคะ
อันนี้น้ำยา มีน้ำยา กะทิน้ำยาแกงป่า แล้วก็อันนี้เป็นแกงไก่ นี่เป็นต้มจืดนะคะต้มผักกาดดอง อุ้ยดูข้าวเลย ข้าวหม้อเบลเลอร์บาร่า ข้าวหม้อใหญ่มาก อ๋อนี่มีหลายอย่างนะคะมีต้มเลือดหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบเหรอคะ อันนี้นะคะนี่เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ ลูกค้าท่านใดแสดงบัตรประชาชนเกิดต่ำกว่าปี 2508 ได้รับส่วนลด 20 บาท ดีจัง <laughs> ดีจัง นี่อันนี้อุปกรณ์เขาอ่ะนี่อันนี้อุปกรณ์ นี่อุปกรณ์เขา นี่ แม่ค้ากำลังหั่น อันนี้ของแม่ แม่ตักแม่กินอะไร
กินลาบผัดบวบผัดหอยลายกุนเชียงไข่ดาวค่ะ
โอ้ หลายอย่างมาก
นี่
โอ้
อย่างละหน่อยหน่อยเนี่ย
พี่ออส เยอะทำไมเยอะจัง แม่มีกี่อย่างไหนไหนบอกสิ
โอ้ไม่รู้กี่อย่างเลยนะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรทอดไม่รู้ ไม่รู้อะไรทอดหยิบมา
ไข่ดาวไข่พะโล้แล้วก็นี้อะไรพี่ออส
ผัดปลาสุก
ผัดปลา
ผัดปลาดุกแล้วก็ไอ้นั่นไอ้อะไรวะไอ้
กากหมู
กากหมู
กุนเชียง แกงส้ม
ไม่แกงส้มผัดหน่อไม้
อะไร ผัดหน่อไม้ ผัดผัก
ผัดผัก
ไส้กรอก
ผัดชะโป๊
ผัดไชโป๊
อย่างละหน่อยละหน่อย
นี่ขนาดอย่างละหน่อยนะคะเนี่ย
เต็มจาน
โอ้เต็มจานนะน่ากินไหม น่ากินมาก
นี่อะไรหญิง
น้องหญิงน้องหญิงกินอะไรคะน้องหญิงกินอะไรคะ
หลายอย่างเลยค่ะ
หลายอย่างอ่ะขอดูน้องหญิง
ไม่รู้อะไรบ้าง เยอะเลย
ขอดูของน้องหญิงไส้กรอกแล้วก็อะไรมะ ไข่พะโล้ ผัดเครื่องในไก่ใช่ไหมแม่หญิง
ใช่ค่ะ
แล้วเห็ดนั่นอะไรอ่ะ
ผัดผัก
ผัดผักแล้วนี่อะไรคะ
อันนั้นปลา มันเป็นปลาเขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วก็ลาบ น้องหญิง
เว้นตรงกลางไว้ให้เห็นข้าวบ้าง
โอ้ตายแล้ว อ่ะกิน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  กินค่ะกิน
20
ไหนยกมาคาบกันหน้าดินี่ยกมาคาบกันหน้าดิ โอ้20เยอะมากแล้วเนี่ย เออถูก อ่ะพี่อร่อยไหม
อันน้าไม่กินอ่ะ
กินเดี๋ยวกิน
อันนี้ไส้กรอกไส้กรอกอร่อย
อะไรนะไส้กรอก
ไส้กรอก อร่อย
ของหญิงอันไหน
ไส้กรอกอร่อยเหรอ
ไม่เหมือนกัน
ไม่
ไส้กรอกรมควัน
หลอดน่ะ
กินได้
ไม่เอา
เยอะมากอ่ะ
แต่หญิงดูสีเขียวไปเมื่อกี้
แม่ก็ดูสินี่สิ
เรากินขนมจีนก่อนเราตักขนมจีนลอง
กินขนมจีนรอก่อนค่ะพี่ขา
<laughs> นิดเดียวพอเพราะว่าเราจะกินเราจะชิมกับข้าวเราอยากชิมกับข้าว เราอยากกินไข่พะโล้เราชอบ อย่าเข้าใกล้นะ
อืม
อย่าเข้าใกล้นะ เดี๋ยวมันจะร้อน อันนี้แกงไก่มีเลือดไหมคะ มีไหม
มี เอาเลือด
เอาเลือดเอาเลือดเอาเลือด เอาเลือดเอาเลือด
เอาเลือด ไม่เอาไก่นะเอาเลือด
เอาไก่เอาไก่นิดเดียว
ไก่ชิ้นนึง
แล้วขอไอ้น้ำยากะทิค่ะ น้ำยากะทิอันไหนกะทิคะอันนี้ไหม อันนี้กะทิไหมพี่ยอดอย่าโดนกล้อง
อันนี้ อันนี้ปลา
อ๋อไอ้นี่น้ำยาอย่างงี้อุ้ยน้ำยาอย่างงี้ก็น่ากินน่ะพี่ยอด
มั้ง น้ำยาป่า
น้ำยาป่าน้ำยากะทิจ้า
เอาอันนี้เอานี้อันนี้ตกลงเอานี้อันนี้เออเอานี้
อันนี้ค่ะ อันนี้ป่าอันนี้กะทิค่ะ โอ้โหคุณแม่เอากระบวยกะทิหนูไปตักมันก็เลย
เอาเลือดด้วยเอาเลือดเยอะ
เยอะๆตีนอันนึง
ๆเอาตีนอันนึง เอาเลือดเยอะ เอาตีนอันนึงพอ นั่นแหละ แหมขอลูกชิ้นด้วยค่ะ
อุ้ย ไหนดีจ้า
รสยัง ใส่ไหมน้องหญิง
ใช่ค่ะ
อร่อยป่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
มันมืดไปไหม อันนี้เป็นน้ำอะไรวะขนมจีนแกงไก่ <laughs> อะไรวะขนมจีนแกงไก่วะเอาชิมนะ
สองอย่างผสม
ขนมจีนแกงไก่ เฮ้ย แล้วกินขนมจีน ข้าวหมดต้องกินขนมจีนก่อน ลองชิม มีน้ำยาป่า ใส่ตีนไก่กับอะไรนะพี่ยอดลูกชิ้น ดูมันน่ากินเนาะ กินแค่กับก็พอแล้วเนี่ย ไม่ต้องกินอย่างอื่นนะแม่หญิงกินแค่กับก็พอ อร่อยเนาะพี่ยอด อร่อยมาก อันนี้อร่อย น้ำยาป่าอร่อย นี่ดูของเราตักมา
กินแม่กินไม่หมดโดนปรับ3 เท่านะ
ไหน กินหมดแล้วอันนี้ปลาทอด กุนเชียง หมูยอไก่กรอบ
บอกนะทำไมไม่
แล้วก็อะไรนะ
ต้มยำไก่
แล้วก็อะไรนะเนี่ยไส้กรอกไข่ดาว
มันบอกอ้าวหนูไม่ได้ครอบครัวเลยไม่เป็นไรกินวันที่สองข้าวเนื้อ
ผัดบวบ แล้วก็อันนี้เป็นไข่พะโล้แล้วน้องเขาตักอันนี้ให้เราน้ำยาปลาตีนไก่อร่อยมาก อร่อยจริงค่ะอันนี้อร่อยจริง เดี๋ยวเราชิมก่อนนะ นี่เรามาตักมาใหม่ โอ้ยจานใหญ่จานยักษ์ลองชิมผัดบวบ
กินน้ำกระเจี๊ยบ
ผัดบวบเขาอร่อยนะแม่แม่ได้กินไหม
ตักมา
ผัดบวบอร่อย แล้วก็ อะไรนะเขาบอกว่า ไอ้นี่ อะไรนะแม่หญิง ปลาอะไรนะ อะไรวะ เหมือนปลายอเหมือนอะไรอ่ะ
อ๋อ
เขาบอกอร่อย
อืมแม่ลอง
มันเป็นปลาส้มอร่อย อร่อยเป็นปลาส้ม อร่อย
ยำไอ้นั่นอร่อยพี่น้อย
ยำอะไรคะ
ยำปลาทู
ยำปลาทูเหรอยังไม่ได้ตักเดี๋ยวไปตักใหม่ อันนี้เป็นอะไรนะแม่ อะไรนะกากหมู
กากหมู
กากหมูผัดพริกขิง
กากหมูผัดพริกขิง
กากหมูผัดพริกขิง กรอบฟันแตก
ได้ยินเสียงนี่เลย
กรอบฟันแตก
ได้ยินเสียงตรงนี้เลย
แต่รสชาติดีอร่อย อร่อยมาก
เดี๋ยวกินหน่อย
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้ก็อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เราชิมนะ แล้วก็ขนมจีนนี่แม่ค้าขนมจีน อร่อยมาก เดี๋ยวไปลง YouTube เนาะ
ฝากด้วยจ้า
ได้ดูรายอาหารเขานี่ดูกว้างๆเห็นไหมคะโอ้เยอะแยะมากมาย ไม่กินอะไร
กินขนมปังปิ้งค่ะ
ดูขนมปังปิ้งแต่ว่าเดี๋ยวรอคิวก่อน
รอปิ้งก่อนค่ะ
รอปิ้ง ไม่อีกอันนึงแม่ต้องใส่คู่กันกดลงมากดลงมา กดลงมา พอค่ะเดี๋ยวรอให้มันเด้ง พี่ออส
เออ
มีอะไรบ้างนะอันเนี้ย
นี่ มีขนมปัง
ขนมปัง
ลูกชิด
ลูกชิด
เฉาก๊วย มัน ถั่วดำ ด้วยถั่วแดง แล้วก็วุ้นมะพร้าว
กี่อย่าง7 อย่าง 7-8 อย่างเหรอ ชิมสิ ชิมสิว่ามันอร่อยไหม
มันไม่มีน้ำเชื่อมมีน้ำแดงให้แทน
มีขนมหวานนะคะ
นี่น้ำเชื่อมอยู่ในขวดไง
เหรอเออวันนั้นไม่มีวันนี้มี
ไม่ต้องใส่แล้วหวานแล้ว
น้ำเชื่อมไม่ขวด
มันหวานแล้ว
ก็ใส่น้ำแดงก็หวานแล้ว
อืม หวานเจี๊ยบเลยน้ำแดง
หวานมากเลยเหรอ
น้ำแดง
พี่ต้องใส่น้ำแข็งเยอะๆ
อืมว่าอันนี้ก็เยอะแล้วน้ำแข็ง
วันนี้มากินอะไรคะ
มากิน
ข้าวแกง
ข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่หมู่บ้านเปียหมู่บ้านราชอะไรนะมิตรภาพค่ะ
ในซอย
ซอยมิตรภาพหมู่บ้านมิตรภาพ
ไม่ใช่ซอยสุขาประชาสรรค์46ใช่ไหมแม่หญิงใช่ไหมในซอยหมู่บ้านมิตรภาพ
อากาศร่มดี
แม่ เป็นไงบ้างคะอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะอิ่มค่ะ
อิ่มด้วยค่ะอิ่มจัง
ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ลูกสาวเลี้ยงค่ะ
กด Subscribe เพื่อติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะแม่บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs>